บทที่ 4744 ด้วยคำพูดของเย่เฉินทำให้หลี่ย่าหลินตกอยู่ในภวังค์ เขาพบว่าในขณะนี้สมมุติฐานก่อนหน้านี้สองข้อของเขาค่อนข้างขัดแย้งกัน อย่างแรกเลยถ้าในตอนนี้ทุกอย่างเป็นจริง ฉันก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าตัวเองจะสามารถเอาตัวรอดได้อย่างไรเมื่อถูกยิงจนพรุนขนาดนั้น ประการที่สองถ้าตอนนี้ทุกอย่างเป็นเพียงจิตสำนึกของฉันเอง ฉันก็คงไม่สามารถอธิบายกับเขาได้ว่าสมองของบุคคลจะสามารถอยู่รอดในสถานการณ์ขาดเลือดและออกซิเจนได้อย่างไร เมื่อร่างกายสูญเสียความสามารถในการส่งเลือดไปเลี้ยงสมอง สมองก็จะอยู่ได้ไม่เกิน 5 นาทีตามสถานการณ์ในขณะนั้นของตัวเอง เป็นไปไม่ได้ที่ตอนนั้นฉันจะมีสติสัมปชัญญะในเมื่อไม่สามารถมีสติสัมปชัญญะได้ แล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เมื่อเห็นท่าทางครุ่นคิดของหลี่ย่าหลิน เย่เฉินก็พูดเบาๆว่า ผมจะเล่าให้ฟังว่าคุณรอดชีวิตมาได้อย่างไร เมื่อพูดเช่นนี้แล้วเย่เฉินก็หยุดครู่หนึ่งแล้วพูดว่า หลังจากที่คุณถูกยิงในวันนั้น ผมใช้วิธีการเฉพาะของผมเพื่อไม่ให้สมองของคุณตาย หลังจากนั้นคุณได้ถูกพามาที่นี่เพื่อแช่แข็งได้อย่างราบรื่น หลี่ย่าหลินอดไม่ได้ที่จะถามวิธีการของคุณวิธีการอะไร เย่เฉินพ่นลมหายใจ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าวิธีการเฉพาะนั้นคืออะไร หลี่ย่าหลินถามอีกครั้ง แล้วคุณจะอธิบายอาการบาดเจ็บของฉันได้อย่างไร แม้ว่าคุณจะสามารถช่วยสมองของฉันได้ แล้วร่างกายของฉันล่ะ เย่เฉินกล่าวอย่างเคร่งขรึม เรื่องนี้คุณจะต้องขอบคุณยาวิเศษปรับปรุงรูปร่างแล้วล่ะ สรรพคุณทางยาของมันก็คือไม่ว่าร่างกายของคุณจะได้รับความเสียหายมากเพียงใด มันก็สามารถฟื้นคืนสภาพเดิมร่างกายของคุณได้ หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง คุณสามารถตรวจสอบตัวเองเพื่อดูว่ามีอาการบาดเจ็บหลงเหลืออยู่หรือไม่ หลี่ย่าหลินฉีกชุดป้องกันความเย็นในร่างกายของเขาออกโดยไม่รู้ตัว และเมื่อเขามองลงมาก็ไม่มีรอยแผลเป็นที่หน้าอกทั้งหมดของเขาเลย ดังนั้นเขาอดไม่ได้ที่จะถามว่าฉันถูกยิงเต็มไปหมดเลยนะ ปกติมันน่าจะมีรอยแผลเป็นบนตัวแล้วไม่ใช่หรือ ใช่ เย่เฉินพูดเบาๆ อย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้คุณจะต้องขอบคุณยาวิเศษปรับปรุงรูปร่างแล้วยังไงล่ะ ปรับปรุงใหม่ หลี่ย่าหลินปกติก็ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องลึกลับแบบนี้เลย แต่ทันใดนั้นในใจเขาก็พลันจำบทสนทนาที่เคยพูดกับอันฉงชิวได้ ในเวลานั้นอันฉงชิวบอกเขาว่าในการประมูลยาวิเศษลึกลับอันฉงชิวเสนอราคายาอายุวัฒนะจำนวน 300,000 ล้านดอลลาร์แต่ในที่สุดเขาก็ถูกอีกฝ่ายปฏิเสธ อันฉงชิวบอกเขาว่ายาวิเศษนั่นไม่เพียงแต่รักษาโรคได้ทุกประเภทแต่ยังช่วยยืดอายุขัยของคนคนหนึ่งได้อีกถึง10หรือ20ปีด้วยซ้ำ ในเวลานั้นความคิดแวบแรกของหลี่ย่าหลินก็ไม่เชื่อเช่นกัน แต่เมื่ออันฉงชิวอธิบายอย่างละเอียดแม้ว่าตัวเขาจะยังตกใจอยู่ก็ตาม ถึงอย่างไรเขาก็เลือกที่จะเชื่อเพื่อนเก่าเพื่อนแก่อย่างอันฉงชิวเช่นกัน ในเวลานี้เขาคิดในใจว่า ถ้ามียาวิเศษที่สามารถทำให้คนอายุน้อยลงได้20 ปีในโลกนี้จริงๆ แสดงว่าก็ต้องมียาวิเศษอีกตัวที่สามารถแก้ไขปรับปรุงอวัยวะของคนได้ คิดได้เช่นนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ยากเลยที่จะยอมรับมัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่าเม็ดยานี้ที่คุณพูดถึงนั้นเหมือนกับยาเม็ดย้อนวัยในตำนานที่มีคนเล่าขานหรือเปล่า บทที่ 4745 เย่เฉินยิ้มนิ่งๆ โอ้คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับยาวิเศษนี้ด้วยหรือ งั้นแสดงว่าคุณได้ยินจากปากลุงของผมใช่ไหม ลุงของคุณ หลี่ย่าหลินตะลึงไปชั่วครู่จากนั้นก็ดึงสติกลับมาพลางนึกถึงการแนะนำตัวของเย่เฉินเมื่อตอนที่เขาเพิ่งฟื้น เขาก็ตระหนักได้และโพล่งออกมาว่าเป็นฉงชิวที่บอกฉันจริงๆ เย่เฉินพยักหน้าและถามด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่ลุงของผมพูดถึงยาวิเศษกับคุณ เขาคงต้องบอกด้วยว่าเขาถูกผู้จัดงานไล่ออกจากงานประมูลยาวิเศษด้วยใช่ไหม หลี่ย่าหลินเบิกตากว้างและโพล่งออกมา คุณรู้ได้อย่างไร แน่นอนผมย่อมรู้ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า เพราะมันก็เหมือนกับยาตัวนี้แหละที่ปรับปรุงอวัยวะคุณใหม่ยาวิเศษย้อนวัยรักษาทุกโรคที่คุณกล่าวถึงก็เป็นของผมด้วย และในการประมูลครั้งนั้นผมนี่แหละเป็นผู้จัดงานอยู่เบื้องหลัง และในงานการประมูลตอนนั้นก็เป็นผมเองที่สั่งให้คนไปไล่เขาออกไป หลี่ย่าหลินตกใจและโพล่งออกมา คุณไม่รู้เหรอว่าเขาเป็นลุงของคุณ ทำไมคุณถึงไล่เขาออกไปล่ะ เย่เฉินพูดเบาๆ ตอนที่ไล่เขาออกไปนั้นผมยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาหรอก เพราะตอนนั้นเขาใช้นามแฝง หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง ยังไงก็ตามถึงแม้ผมจะรู้ว่าเขาเป็นลุงของตัวเอง ผมก็ยังจะไล่เขาออกไป เพราะเขาแหกกฎที่ผมตั้งไว้ผมอุตส่าห์ย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนการประมูล ไม่ว่าใครจะประมูลได้ จะต้องกินอยู่ที่นั่นห้ามออกไปข้างนอก แต่เขาต้องการท้าทายกฎของผมด้วยจำนวนเงิน ดังนั้นผมจึงทำได้แค่ไล่เขาออกไปได้เท่านั้น หลี่ย่าหลินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยเสียงต่ำ ตกลงนี่ ฉันยังไม่ตายจริงๆเหรอ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาจึงถามอีกครั้ง ฉันมีคำถามอีกข้อหากคุณเป็นลูกชายของอันเฉิงฉีจริงๆ แสดงว่าคุณก็ต้องรู้ตัวตนและภูมิหลังของตัวเองถูกต้องไหม แล้วทำไมหลายปีมานี้คุณถึงไม่รู้จักไปเยี่ยมเยียนครอบครัวของคุณตาคุณยายของตัวเองเลยล่ะ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและถามว่าทำไมเหรอ หลี่ย่าหลินนั่งช้าๆในท่าที่สบายพลางมองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างจริงจัง ฉันก็แค่คิดว่ามันน่าแปลกเกินไป ถ้าคุณเป็นเย่เฉินจริงๆคุณคิดว่าตระกูลอันระดับไหน พวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อตามหาคุณ และมันเป็นไปไม่ได้ที่จะหาคุณไม่เจอสักครั้ง แม้กระทั่งวี่แววก็ไม่มีฉันจำได้ว่าคุณหายตัวไปเมื่ออายุเพียง8 ขวบไม่ใช่เหรอ ต่อให้มีความสามารถแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ที่เด็ก8 ขวบจะหลีกเลี่ยงการค้นหาจากตระกูลอันได้ เย่เฉินยิ้มอย่างเฉยเมย พวกเขาหาผมไม่พบไม่ใช่เพราะผมหลบซ่อนตัวเองดี แต่ทุกคนที่ต้องการตามหาผมต่างก็ไปผิดทาง ทุกคนรู้ว่าผมหายตัวไปในจินหลิง และพวกเขาคิดว่าผมได้ออกจากจินหลิงไปแล้ว แต่พวกเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผมอยู่ที่จินหลิงมา20 ปีแล้ว บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่ผู้คนเรียกว่าที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด หลายคนก็เลยมองข้ามจากเมืองนี้แล้วก็ไปหาที่อื่นไปเรื่อยๆ หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกครั้งสำหรับคำถามที่คุณถามผมเมื่อกี้ว่า ทำไมผมถึงไม่ไปพบกับคุณตาคุณยายของคุณถูกต้องไหมครับ คำตอบนั้นง่ายมากเพราะผมไม่ต้องการ ไม่ต้องการอะไร หลี่ย่าหลินขมวดคิ้วย่นแต่เขารู้สึกว่าที่เย่เฉินไม่ต้องการก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นัก เพราะอย่างไรก็ตามเขายังได้ยินอันฉงชิวพูดว่าพ่อของเขาอันฉีซานไม่ค่อยชอบลูกเขยเย่ฉางอิง และอาจกล่าวได้ว่าเขาดูถูกเย่ฉางอิงด้วยซ้ำ ถ้าตัวเองเป็นเย่เฉินเมื่อคุณตาจะดูถูกพ่อตัวเองเช่นนี้บางทีตัวเขาอาจไม่ต้องการเห็นหน้าคุณตาก็เป็นได้ ในเวลานี้หลี่ย่าหลินก็พลันนึกบางอย่างได้อีกครั้ง และถามอีกครั้งอย่างรวดเร็ว คุณเพิ่งบอกว่าคุณอยู่ที่นั่นตอนที่ฉันถูกยิง ดังนั้นคุณควรรู้ว่าครอบครัวตายายของคุณอยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหม และที่ฉันวิเคราะห์ดูกลุ่มนักฆ่าพวกนี้น่าจะเล็งเป้าไปที่ครอบครัวอันใช่ไหม และแล้วตอนนี้พวกเขาเป็นยังไงบ้าง เย่เฉินพูดเบาๆ ผมช่วยพวกเขาไว้เองและพวกนักฆ่าที่ฆ่าคุณเกือบทั้งหมดถูกผมฆ่าทิ้ง ไอ้หยา หลี่ย่าหลินถอนหายใจด้วยความโล่งอกและถามว่าสมาชิกครอบครัวอันปลอดภัยทุกคนไหม เย่เฉินกล่าวอย่างสบายๆ คนสกุลอันก็ถือว่าปลอดภัยดีนะ ก็เพียงแค่ตกใจนิดหน่อย แต่สะใภ้คนที่สามของตระกูลอันฆ่าตัวตายด้วยการกินยาพิษ เพราะเธอและฆาตกรเหล่านั้นเป็นพวกเดียวกัน และพวกเขาทั้งหมดเป็นสมาชิกขององค์กรลึกลับ หลี่ย่าหลินถามอย่างตะลึงงัน คุณพูดอะไรนะนี่มัน จะเป็นไปได้ยังไง แม้ว่าภูมิหลังทางครอบครัวของตงหลี่ฉิน จะด้อยกว่าตระกูลอันของคุณตาคุณมากแต่พ่อแม่ของเธอก็ยังมีอำนาจมากในหมู่ชาวจีนเชื้อสายอเมริกัน ถือว่าเป็นครอบครัวมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งครอบครัวหนึ่งเลยนะ ซึ่งพวกเขามีมูลค่าทรัพย์สินอย่างน้อย10 พันล้านดอลลาร์ในฐานะลูกสาวคนเดียวของตระกูลตง เธอจะถูกองค์กรลึกลับควบคุมเธอได้อย่างไร เย่เฉินกล่าวเบาๆ แม้ว่ามูลค่าสุทธิของครอบครัวของเธอจะคือหมื่นล้านดอลลาร์ แต่คาดว่ามันเป็นเพียงแผนการระยะยาวขององค์กรนี้ รวมไปถึงแม้แต่ตัวหมากเองพลังอำนาจขององค์กรนี้อาจอยู่ไกลเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการถึง พูดแล้วเย่เฉินก็หยุดเล็กน้อยแล้วพูดว่าเรื่องมันยาวผมคิดว่าคุณควรเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน หลังจากนั้นเราไปเปลี่ยนสถานที่แล้วนั่งคุยกันดีๆจะดีกว่านี้นะ